สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำคลิป ลง YouTube วิธี เช็ควิธีซ่อมปรีรถยนต์ยี่ห้อ Bostwick นะครับ รุ่นที่เป็นสเตนเลสเป็นเหล็กๆหนักๆอย่างนี้นะครับ เสียงดีนะครับรุ่นนี้ ก็จะออกแบบผลิตออกมาก็ ไม่ค่อยเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ ไม่ค่อยเหมือนยี่ห้ออื่น เขาก็จะมีวงจรที่ซับซ้อนและก็ดีกว่ายี่ห้ออื่นอยู่นะครับ ตามที่เรา ดูนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังว่าอาการที่มา อะไรเสียยังไงเช็คยังไงซ่อมยังไงนะครับ ก็คืออาการอย่างนี้นะครับมาทีแรก ก็ป้อนไฟ 12 โวลต์เข้านะครับป้อนไฟเข้า 12 โวลต์นะครับ ปรากฏว่าไฟ LED หน้าจอหลอดพวกนี้ก็ติด แวบหนึ่งแล้วก็ดับนะครับ ติดแวบหนึ่งแล้วก็ดับนะครับ เราก็มาทำการเช็คทรานซิสเตอร์นี้ก่อนนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ PNP กับ NPN นี่นะครับ 4403 กับ 4401 นะครับ 4403 กับ 4401 นะครับ ปรากฏว่ามันก็ไม่เสียนะครับปรากฏว่ามันไม่เสีย เมื่อเรามาทำการวัดไฟเลี้ยงที่ IC SG 3525 ตัวนี้นะครับ ปรากฏว่ามันตกนะครับ ปกติจะต้องได้เท่าแรงจ่าย10 กว่าโวลต์นะครับ12 13 โวลต์เท่าที่แรงจ่าย วัดที่ขา 13 กับ 15 นะครับ วัดที่ขา 13 15 ไม่ได้ไฟนะครับได้อยู่แต่มันน้อย ได้ 6-7 โวลต์นี่ก็แสดงว่ามีการโหลดนะครับ มีปัญหาอยู่ เราก็มาทำการลอยตัวนี้ออกก่อนนะครับ ลอยตัวนี้ออก 50N06 เพราะเป็นเฟสนะครับ ลอยออกแล้วเราก็วัดไฟเลี้ยง ปรากฏว่าไฟเลี้ยงมันมาเท่าแหล่งจ่ายนะครับ เท่ากับ 12 โวลต์ 13 โวลต์ แล้วก็มาวัดขาไดนะครับ ก็คือขาพันขาไดที่จะผัด ที่จะขับเกตนี่นะครับ ก็คือขาที่ 11 ขาที่ 11 นี้นะครับ ขาที่ 11 แล้วก็ ขาที่ 14 นะครับ 11 แล้วก็ 14 นะครับ ไฟเลี้ยง 13 กับ 15 นะครับ ต้องได้ เท่าที่มันบอกนะครับ 11 14 ต้องออก 5 โวลต์ถึง 6 โวลต์นะครับ ออกเพื่อจะไปขับเกต ขับเฟสตรงนี้นะครับ ขับเฟสตรงนี้ขับที่ขาเกต มีการเหนี่ยวนำส่งแรงไฟออกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของวงจรนะครับ ปรากฏว่าที่แรกมันจับดูมันร้อนนะครับ ตรงนี้มันร้อน ปกติมันทำงานก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะ มันก็จะอุ่นๆนะครับ แต่นี้มันร้อน ร้อนมือ ร้อนจี๋เลยนะครับ แสดงว่ามันมีโหลด มีช็อต ตัวที่จะต้องเช็คชิ้นแรกๆอันดับต้นๆนี่ เราก็มาจับดู IC 2 ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันตรงมานี้เลยไฟบวกลบ ไฟบวกลบเลี้ยงที่ ขา4กับขา8นี่นะครับ ขา4เป็นไฟลบ ขา8เป็นไฟบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ พวก IC ที่อยู่ในวงจรนี้นะครับ ขา4กับขา8นี่ต้องมีไฟนะครับ ไฟเลี้ยงนะครับ ปรากฏว่านี้มันก็ไม่มีนะครับ มันก็ออกน้อยครับ แล้วก็ร้อน ก็เลยทำการเปลี่ยนดูนะครับ จับดูมันร้อนๆอุ่นร้อน อุ่นผิดปกติก็ลองเปลี่ยน2ตัวนี้นะครับ ปรากฏว่า ใช้ได้ครับ ปรากฏว่าใช้ได้ แต่อาการแรกๆที่ลูกค้าส่งมานี่เขาบอกว่าเบสออกปกตินะครับ เสียงเบสเสียงซับออกปกติ แต่ว่าเสียงกลางไม่ออก ก็อันดับแรกอันดับต้นๆนะครับ ต้องลองเปลี่ยน2ตัวนี้ก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ลองวัดสัญญาณเสียง เข้าชัดไหม สัญญาณออกชัดไหมนะครับ สัญญาณออกก็คือขา1กับขา7นะครับ อันนี้ถ้าเราจะเช็คนะครับ เราต้องถอดออกมานะครับ ถอดออกมาซ่อมแบบนี้นะครับ เพราะว่า ปกติมันจะอยู่อย่างนี้มันจะซ่อมยากนะครับ มันจะซ่อมยากนิดหนึ่ง มันไม่ถนัดนะครับ ต้องแกะออกมา ถ้าเราจะต่อ Input เข้าเราก็เอา แจ็คตัวนี้นะครับ แจ็คสัญญาณเสียง RCA ต่อเข้าทาง Input นี่นะครับ สัญญาณเสียงเข้า2 สัญญาณกาวลง1นะครับ แล้วก็ป้อนสัญญาณ เสียงเราเข้า แล้วก็ ใช้หูแร่ตัวนี้นะครับ ใช้หูแร่ตัวนี้ซื้อมาก็ 60-70 บาท สาย1ต่อเข้าที่กาว หูฟังก็ฟังที่หูเราก็เอาปลายมิเตอร์ตรงนี้มาจิ้ม ตามที่สัญญาณเอานี่นะครับ ถ้ามันออกปกติก็ไปไว้ใช้ได้แล้วครับ มันจะได้ไม่ถอดเข้าถอดออกตรงนี้นะครับ ถอดเข้าถอดออกแล้วพวกที่มันบัดกรี ข้อต่อมันเล็กๆมันจะหักนะครับ พวกตัวนี้มันเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยจ้ำมันนี่ค่ะ ที่ เขาเชื่อมไว้มันจะขาดก็จะยุ่งยากเราก็ทำการเอาแบบนี้นะครับ ต่อตัวนี้เข้านะครับ Input นะครับ แล้วก็เอาหูแร่ฟังจับตามสัญญาณเสียงนะครับ เทคนิคของผมนะครับ ก็แล้วแต่ใครถนัดนะครับ ก็มาเล่าให้ฟัง พอเป็นวิทยาทานในการซ่อมนะครับ ไม่มากก็น้อย โอเคนะครับ เสียงกลางไม่ออกนี่นะครับ ตัวที่ เสียนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเสียมันช็อตนะครับ ไฟนี่เวลาเรา on ไฟเข้ามันจะสว่างแวบแล้วก็ดับ สว่างแวบแล้วก็ดับนะครับ ไฟหลอดมันเนี่ย ก็แสดงว่ามันมีการโหลด มันมีการกินกระแสอยู่ โอเคนะครับ พอเป็นแนวทางในการซ่อมไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้เลยครับ